ได้ไหม YouTube อันนี้คืออะไร ฮะ ผิดเหรอ ชา ทองคำดีดตัวขึ้น 47.9 ครั้งก่อน 48.2 ดีดตัวขึ้นนิดเดียวครับไม่เยอะมาก โอ้ YouTube เอ๋ย หานี่บะ หลุดเฉย มาแล้ว YouTube มาแล้ว อ๋อ ลืม เดี๋ยวนะแป๊บนึง อ๋อ จะทำยังไงวะเนี่ย ลืมแล้วเนี่ย โอเค ป๊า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  ไปมา YouTube หลุดเฉยมาละ ขึ้นต่อว่ะโอ้ไม่ได้ทันได้เข้าออเดอร์เลย 48.2 48 กว่า แดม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  YouTube หลุดเฉยอะ มายังหลุด ประกาศออกมา 47.9 นะครับทองก็เด้งขึ้นกี่เหรียญวะ หูเซ็ง YouTube หลุดวะหลุดทำไมวะนะ ไปแล้วเว้ย 2 4 ทุ่ม 14 15 เหรียญอ๋อเบาๆเบาๆเบาๆ ขึ้นไปแตะไฮเด้อขึ้นไปแตะไฮ ขึ้นไปแตะไฮ ไม่สวนค่ะมันมาขนาดนี้ลงมาขนาดนี้จะสวนทำไมคะ ไม่สวนไม่สวน 40 460นะครับ ใช่อยู่ดีค้างแล้วก็หายไปเลย YouTube ไม่มีปัญหา เซ็งสุด YouTube โอ้โห โอ้โห อยู่ข้างบนแล้วเนี่ย453เหรอ อยู่ดี YouTube ปิวอ่ะหัวจะปวด4461 4460เดี๋ยวชุด2อ๋อทะลุตรงนี้ไปละเหลือก้อนนี้ ประมาณนี้แหละ ได้อยู่เท่ากับ มันเขียวแบบเนี้ย ไม่กล้าตามเลย ไม่กล้าตาม รอตบดีกว่า แต่มันเขียวแบบมาเขียวอีกแล้วอีกแล้วหมุนอีกแล้ว ทำไมวะ ทำไมอ่ะ อ๋อ0 เมกะบิต per sec มันเป็นตรงขาไปเหรอ YouTube มีปัญหา เซ็งเง่า ค้างหมดเลยเนี่ย ไม่น่ากด stop เลย ไม่น่ากด stop เลย YouTube มีปัญหาค่ะ หมายถึงว่า YouTube HFM มีปัญหานะคะ ไม่ใช่ YouTube Forex Monday มีปัญหา ไม่น่ากด stop เลย โอ้ย จริงเหรอ ไลฟ์มีปัญหาทุกคนเลยใช่ เป็นอะไรของมันวะ แล้วก็ค้างเลยนะตอนนี้ แก้ไม่ได้ด้วยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไปแล้ว54แล้วค่ะ สวัสดีครับ YouTube มีปัญหา แล้วกด stop ด้วยไม่น่ากด stop เลย ทำให้เจ้าอื่นค้างไปด้วย บ้านแดงหายค่ะหมุนหมุนแล้วหาย เซ็ง เซ็ง หายหมุนหมุนแล้วหายอะไรวะ มา TikTok ค่ะมา TikTok หัวจะปวด แล้วก็ค้างเลยนะตัวไอ้ OBS ค้างเลยนะ เนี่ย OBS ค้างเลยเนี่ย ฝั่ง Facebook น่าจะปิวอ่ะ Facebook ขา ไป TikTok แป๊บนึงนะ TikTok ยังอยู่เนาะ ทุกช่องทางไป TikTok แป๊บนึงนะ ผมขอรี OBS ก่อน เราอยู่ด้วยกันถึง5 ทุ่มนะคะ โอเคไหม อยู่ด้วยกันถึง5 ทุ่มค่ะ TikTok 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 ช่องนี้นะ ช่องนี้นะ นี่ช่องนี้ ช่องนี้ ช่องนี้ ไป TikTok เด้อ เดี๋ยว Facebook เดี๋ยวกลับมาอีกทีนึง ไม่เกิน2 นาที 5 นาที นะคะ ไปนะ ไปนะ เพราะตอนนี้หมุนหมดเลย ไอตัวอันนี้หมุนหมดเลย